ฮัลโหลวันนี้มืดเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ติดธุระทั้งวันเลยนะครับ เทคนิคยิง ad วันนี้นะครับสำหรับ เฟซเนี่ยสำหรับ Facebook เนี่ย ได้ลดการเข้าถึง จำนวน reach นะครับ หรือ impression เนี่ย ถึง 40-50% เลยนะครับ นะ ทีนี้ทำให้ต้นทุนในการยิงโฆษณาเนี่ยเพิ่มขึ้น 40-50% ได้เลยแหละ สูงอยู่ ก็ต้องพยายามทำให้มันถูกที่สุดโดย การเข้าถึงมันน้อยลงอ่ะ มันก็แพงขึ้นนะครับ ต้องแบบเข้าถึงน้อยแต่ว่าคนสนใจ ทำให้คนสนใจได้โดยกดทักข้อความเราได้ ต้องทำโฆษณาประเภทนี้นะครับ ให้ได้มากที่สุด อันนี้คือ จากสถิติเลยนะครับ ที่ผมเข้าไปดูเองด้วยนะครับ แล้วก็จากข้อมูลของคนมากมายที่บอกที่บ่นกันนะครับ โดยอย่างยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ สมมุติว่าเรายิงโฆษณาแบบข้อความนะครับ ให้คนทักข้อความเนี่ยวันละ150 บาทต่อวันนะครับ โดยเมื่อ6 7 8 เดือนปีหนึ่งอ่ะปีก่อนเนี่ย จะคนเข้าถึงคนประมาณ 1,000 คน 1,000 คนนะครับต่อวัน ตอนนี้อ่ะ150 บาทเข้าถึงแค่500 ถึง 600 คนยังเก่งคือ600 คนนะครับ150 บาทจาก 1,000 คนแสดงว่าหายไป 400จำนวนการเข้าถึงหรือจำนวนการส่งเนี่ยหายไปถึง400 คนเลยนะครับณวันนี้ก็เป็น ถ้าถามเทคนิคยิง ad ก็คือเอาไปปรับใช้นะครับ ก็คือว่าต้องแบบเข้าถึงน้อยลง สินค้าต้องมี ราคาสูงขึ้น หรือกำไรที่เยอะเยอะมากๆ อย่างบ้านที่ดินอสังหาหรือ รถยนต์หรือประกัน นะครับ ขออนุญาตนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับนะ แล้วก็ทำโฆษณาให้แบบว่า คนแบบสนใจเร็วที่สุดโดยการคลิกเข้ามาคลิกมาสอบถาม อาจจะต้องอัดโปรโมชั่นหรืออะไรเข้าไป นะครับ นะผมคิดพูดไปผมก็คิดออกเลย ต้องเสนอโปรโมชั่นตั้งแต่ต้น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 วิดีโอต้นคลิปในการยิงโฆษณานะครับ แล้วก็ให้ไปยิง ad ทางหลาย ๆ ช่องทางอย่าง TikTok นะครับ อันนี้ผมก็กำลังจะยิง ad TikTok นะ เพื่อทดลองดูว่า ต้นทุนไหนจะดีกว่ากันนะครับ TikTok ต้องสร้าง sales page ยิงเข้า sales page นะครับ แล้วก็ให้คนน่ะ กดติดต่อเราไปที่ Line Line App Line เลย Line Official นะครับ Line Official อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ